สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูข้าวผัดกิมจิกันนะคะ มาดูส่วนประกอบค่ะ ข้าวเราก็หุงประมาณสักถ้วยหนึ่ง หรือว่า หุงเป็นข้าวสวยไปแล้วก็ประมาณสักห้าร้อยกรัมนะคะ อันนี้ก็เวลาหุงเนี่ยให้ปกติเราหุงยังไง เวลาเรามาทำข้าวผัดเนี่ยให้ลดน้ำหน่อยนะคะ แล้วหุงค้างคืนไว้แล้วเข้าตู้เย็นก็ยิ่งดีค่ะ ก็จะผัดง่าย แล้วก็กิมจินะคะ อันนี้กิมจิทำเอง หรือถ้าใคร ไม่สะดวกทำเองก็สามารถซื้อสำเร็จรูปเดี๋ยวนี้มีขายทั่วไปนะคะ แต่เดี๋ยวจะแปะลิงก์วิธีการทำกิมจิไว้ใต้คลิปค่ะ ใช้สามร้อยกรัมนะคะ แล้วก็กุ้งสดประมาณสักสิบสองตัว ไข่ไก่สักสองฟองนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสองฟองนะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นไข่ดาว แล้วก็มีส่วนของแตงกวาซอยค่ะ ให้ซอยเป็นเส้นยาวนะคะ หนาบ้างบางบ้างไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปทำไข่กันก่อนค่ะ ปริมาณของเท่านี้เนี่ยข้าวผัดกิมจิจะทำได้ประมาณสองที่นะคะ รับประทาน แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ เราจะทอดไข่ดาวกันก่อนนะคะ ตามด้วยการผัดกุ้งสดนะคะ เมื่อเราผัดกุ้งเริ่มเซ็ตตัวนะคะ ให้ใส่ซอสปรุงรสค่ะ ประมาณสักอ่าครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ กุ้งเราก็จะได้มีรสชาติค่ะ มันเล็กน้อยนะคะ เมื่อกระทะเริ่มร้อน ตะกี้ลืมบอกให้เพื่อนๆสับกระเทียมไว้สักหนึ่งหัวค่ะ น้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมเลยค่ะ เมื่อกระเทียมเริ่มเหลืองนิดๆนะคะ ไม่ต้องให้เกรียมนะคะ ให้เราใส่ข้าวเลยค่ะ ตามด้วยกิมจิค่ะ ตอนนี้เราจะปรุงเครื่องนะคะ เราจะใส่น้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราจะตามด้วยน้ำปลานะคะ เล็กน้อยพอค่ะ จะได้ดึงความจัดของข้าวเราได้นะคะ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามช้อนโต๊ะพอค่ะ ข้าวผัดกิมจิเนี่ยเขาจะมีน้ำพริกของกิมจิเล็กน้อยเนี่ยก็จะไม่แห้งมากนะคะ ก็กำลังพอดีรับประทานค่ะ เมนูนี้ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ แต่ถ้าใครติดหวานก็เหยาะไปเล็กน้อยค่ะ เราผัดสักพักหนึ่งนะคะ เราก็สามารถตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เราจะนำข้าวผัดกิมจิใส่ถ้วยนะคะ เพื่อให้สวยงามค่ะ แล้วก็คว่ำเลยค่ะ ตามด้วยกุ้งค่ะ ตามด้วยแตงกวานะคะ แล้วเราจะเพิ่ม อ่า เซตของตัวกิมจิไปอีกเล็กน้อยนะคะ โรยด้วยต้นหอมผักชีเล็กน้อยค่ะ เราจะเพิ่มกุ้งอีกสักหนึ่งตัวนะคะ ให้เต็มเต็มจานค่ะ อ่า เมนูนี้ก็ข้าวผัดกิมจิก็เรียบร้อยค่ะ อร่อยเลยนะคะเนี่ยชอบทำรับประทานกันบ่อยๆ เมื่อทำกิมจิค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ เพื่อนๆทดลองทำกันดูนะคะ คลิปนี้ก็ฝากวิธีการทำข้าวผัดกิมจิแบบง่ายๆค่ะ กินกับเครื่องเคียงตามที่เราชอบเลยนะคะ ฝากกดติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ